ดีค่ะ หวัดดีค่ะเฮาจะให้เบิ่งอันเนี้ยค่ะ ตอนนี้ฝนมันตกหนักนะคะ ฝนมันตกแบบ แทบทุกมื้อเลยค่ะ สวนเฮาแล้วเนี่ยค่ะ สารพัดเห็ดสิเกิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเห็ดนาแลนาดำบ้านเฮานะคะ เฮาบ่กินมันนะคะ เพราะว่า เฮาบ่ทันได้แน่ใจว่ามันกินได้บ่ มันเกิดทุกปีนะคะ ปล่อยให้มันเกิด บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง แต่ว่าเห็ดอันเห็ดเผิ่งเลยไหมคะ เกิดหลายหลาย เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เฮ้ย is honey the yellow mushroom growing อันเนี้ยเห็ดแครอทไหมคะ กินได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอามาเบิ่งที่หลัง อันนี้ค่ะ เห็ดเผิ่งเนี่ยค่ะ เห็ดเผิ่ง อุ้ยดอกใหญ่อยู่นะคะ แบบเนี่ยค่ะ ดูเทียบจากมือเขา เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่างเนี่ย Let it grow นะ
My mushroom.
อือฮึ
I think it's like this.
No, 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 I will show you when it grow นะคะ เดี๋ยวเขาสิยกตัวอย่างให้เบิ่งนะคะ <laughs> ยกตัวอย่าง เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ มันเป็นเห็ดเผิ่งบ้านเฮานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ ที่เป็นแว่งๆนี่น่าจะเป็นไอ ตัวทากบ้านเฮานะคะ กิน นะคะ ข้างหน้าอันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ คนกินก็น่าจะกินอยู่อะค่ะ แต่ว่าเฮาบ่กินนะคะ เฮาปกติอยู่บ้านอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่กินเห็ดเผิ่งนะคะ เฮารู้สึกว่ามันแบบมันลื่นๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ บัดนี้ยิ่งเฮาบ่กินเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮา ปล่อยทิ้งไว้ ยิ่งเฮาบ่กินเนาะค่ะ มันก็เกิดหลายขึ้น หลายขึ้น หลายขึ้นทุกปี นี่ดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็นั่นดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นั่นดอกหนึ่งค่ะ นู่นค่ะ เห็นบ่คะ เห็ดอันนี้มันเกิดนำใต้ต้นสนนะคะ เห็นบ่คะ นู่น เต็มเลยค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ ใต้ต้นราสเบอร์รี่เขานะคะ บ่แม่นราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เขา เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกใหญ่ๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่คะ มีแนวกินมันละค่ะ เห็นบ่ นะคะ หอยทากนั่นแหละค่ะ หอยทากกินมัน มันไม่หยางสินะคะ เห็ดเผิ่งหวานค่ะ มันสิมีเห็ดเผิ่งหวานกับเห็ดเผิ่งอันนี้แหละ เฮาเคยเอาเชื้อเห็ดเผิ่งหวานมาเปิดมานั่นนะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เคยเอาเชื้อเห็ดเผิ่งหวาน มาปล่อยให้มันเกิดนะไหมคะ มาถิ่มให้มันเกิดนะไหม บ่ติดไหมคะ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลย เดี๋ยวจะให้ดูอีก นี่ค่ะ อีกอันนึง เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเผิ่งอีกแบบนึงแน่เลยค่ะ พอดูแล้วบ่คือทรงมันไหมคะ เอ๊ะ หรือเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็นแบบเดียวกันละค่ะ แต่มันบ่ถูกแดดนะคะ เห็ดมันน่ะเกิดไป ขนาดอยู่ใกล้ๆฟืนนะคะ ยังเกิดเลยค่ะ โอ้ โอ้ แสดงว่าเชื้อมันเนี่ย ถ้ามันได้มีเชื้อแล้วมันก็สิเกิดไป ในอากาศที่พอดีนะคะ มีฝน มีแดด เนี่ยค่ะ อีกดอกหนึ่ง นะคะ ใต้ฟืนยังเกิดเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง Don't know can which one is by each other. ใต้ต้นสนนะคะ เนี่ยต้นสนนะคะ นี่ก็ต้นสน อันสีต่างๆ สีแดง สีอย่างนะเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เบิ่งดอกใหญ่มัน เห็นเมือกมันบ่ค่ะ ดูเมือกมันนะคะ ยังหนาเลยนะคะ ที่อยู่ข้างบน นี่อีกดอกนึง เกิดไปทุกที่ทั่วแดนไหมคะ กลางทางที่เขาเดิน อาทิตย์ก่อนเขาเก็บเห็ดแครอทอยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ ใต้ต้นสนท่านนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายนะคะ นี่ค่ะเห็ด มันเหมือนเห็ดน้ำหมากเลยนะคะเบิ่งเลยค่ะดอกใหญ่มัน ใหญ่เหมือนฝ่ามือเฮาเลยนะคะเกือบซ้ำฝ่ามือเฮาเลยนะคะ นะคะ จำได้ว่าแม่พาไปเก็บเห็ดสมัยน้อยๆนะคะน่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากนะบ้านเฮาเอิญนะคะ เพื่อนว่าเห็ดอันไหนที่เฮาบ่แน่ใจที่คนท้องถิ่นเขาเจ้า บ่ได้บอกเฮาก็สิบ่กินนะคะเพราะว่า เฮาก็บ่รู้ว่าสภาพภูมิอากาศของแต่ละประเทศมัน เห็ดที่มันเกิดมันเป็นแบบเดียวกันบ่นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ มันงามดีนะคะเขาก็เลยเก็บไว้อ๋อมันมามันเน่าแล้วตอนนี้ เนี่ยค่ะ เน่าเต็มเบิดเลยค่ะ อากาศดีๆฝนตกๆมีแดดแน่แล้วก็เริ่มเกิดแล้วค่ะที่เนี่ยเห็ด หลายแห้ง อันนี้ก็เห็ดเพิงค่ะมันเกิดลามมาแถวเนี้ยค่ะเห็ดเพิง อันนี้ก็ เห็ดเพิงคือกันค่ะเบิ่งมีแนวกินมันแล้ว เฮาบ่กินแต่ว่าเฮาบ่อันแบบ เฮาบ่หยังว่าจะบอกว่าหยัง เฮาบ่กินแต่ว่าเฮาบ่ถอนทิ่มเพราะว่า อันนี้เห็ดแครอทค่ะ น่าจะจากอาทิตย์ก่อนดูทรง เฮาปล่อยให้มันเกิดมันเป็นธรรมชาตินะแม่ค่ะ ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ให้มันเน่าตายไป เวลาเฮาเอาเชื้อเห็ดอย่างอื่นมาปล่อยมันจะได้ติดนะคะคิดว่านะ มันจะได้แบบมีเชื้อเห็ด มันจะได้ติดง่ายๆ มันชื้นเนาะค่ะมันก็เกิดเห็ดเต็มเลย เดี๋ยวสิพาไปดูเห็ดอันนึงค่ะ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่นะแต่ว่า เฮาก็บ่ได้กินมันดอกเฮาปล่อยมันไว้เฉยๆค่ะ เห็นมันสวยดี นี่ไหมค่ะ เห็ดอันนี้ไหมค่ะ มันอยู่ใกล้ถังน้ำนะคะ ตอนที่หมูเขาเนี่ยออกมันก็ออกแล้วเพราะว่ามันชื้น อากาศมันชื้น เนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลย เหยียบอีกต่างหาก นี่ค่ะ ด้วยความที่มันชื้นนะคะมันเกิดขึ้น เดี๋ยวเราสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเอามาออกมาให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นยังไง อันนี้มี3เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะดูทรงแล้ว เนี่ยค่ะ ก็บ่ได้ถอนมันทิ้งนะคะปล่อยมันไว้แต่ว่าขามันเป็นสีส้มๆนะคะเนี่ย ขามันเหมือนสีส้มเหมือนเห็ดแครอทเลยค่ะ โอ้หยาบอีกต่างหาก เนี่ยค่ะ ดมดูกลิ่นกับบ่มีกลิ่นนะคะ ลักษณะเหมือนเห็ดแครอทเลยค่ะสีนะคะสีแต่ว่าดอกบ่คือกัน ดอกแตกต่างกันเลย บ่รู้ไว้ ปล่อยไว้ให้มันสวยงามเฉยๆค่ะ
Afi.
โอเคไปแล้วค่ะ
Nana.